สวัสดีครับดินน้ำฟ้าพยากรณ์คลิปนี้มาติดตามเส้นทางของพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไห่เฉินที่มีความรุนแรงในรอบหลายทศวรรษนะครับซึ่งเวลานี้กำลังเคลื่อนปะทะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นนะครับด้วยความเร็วลม สองร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ตลอดทั้งวันมีการอพยพประชาชนมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับซึ่งเวลานี้ก็มีการเตรียมความพร้อมประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดครับโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนั้นอพยพไปอยู่ในศูนย์อพยพและตามพื้นที่โรงแรมต่างๆเป็นจำนวนมากมีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนเข้าสู่ทางตอนใต้เกาะคิวชูและก็จะไปพื้นที่ของปูซานเกาหลีใต้ในช่วงของเช้าวันจันทร์นี้ครับไปไล่เลียงสถานการณ์พร้อมประกาศคำเตือนของทางการญี่ปุ่นโดยเฉพาะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอ็ม เอ นะครับได้ประกาศเตือนตลอดทั้งวันครับหลังจากที่พายุลูกนี้นะครับได้ทวีความรุนแรงและก็กลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นครับมีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ของทางญี่ปุ่นครับเจ้าหน้าที่อุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นระบุว่าเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเร็วกว่าในไทย สอง ชั่วโมงนะครับไต้ฝุ่นไห่เฉินอยู่ห่างจากเกาะยากุชิมะในจังหวัดคาโงชิมะไปทางตะวันตกเฉียงใต้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรไต้ฝุ่นลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางเหนือด้วยความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีคำสั่งให้อพยพประชาชนในพื้นที่ต่างๆไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเมืองโคฮุกุในจังหวัดซังงะเมืองโกโตเมืองอิกิเมืองซาเซโบะในจังหวัดนางาซากิเมืองคุมาโมโตะเมืองซึนางิในจังหวัดคุมาโมโตะและอีกหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นมิยาซากิมิโอซุมิซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงทางการจึงออกคำแนะนำให้ผู้คนราว ห้าจุดหก ล้านคนใน สิบ จังหวัดอพยพโดยเร็วครับ เจ้าหน้าที่กระทรวงที่ดินสาธารณูปโภคคมนาคมและการท่องเที่ยวระบุว่ามีความเสี่ยงในพื้นที่แม่น้ำสายใหญ่ๆในจังหวัดคาโงชิมะมิยาซากิและคุมาโมโตะบนเกาะคิวชูที่จะเอ่อล้นตลิ่งนะครับนอกจากนี้ห้องพักตามโรงแรมต่างๆในจังหวัดมิยาซากิเต็มเกือบทั้งหมดเนื่องจากมีการอพยพประชาชนออกจากบ้านเรือนของตัวเองนะครับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับที่ห้องพักจะเต็มในช่วงเวลานี้ ไต้ฝุ่นไห่เฉินกำลังส่งผลกระทบต่อเครือข่ายคมนาคมด้วยนะครับมีการยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า ห้าร้อย เที่ยวบินครับโดยเฉพาะในวันจันทร์นี้เที่ยวบินขาเข้าและขาออกจากคิวชูและโอกินาวาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นถูกยกเลิกทั้งหมดครับนอกจากนี้รถไฟหัวกระสุนชินกันเซ็นสายคิวชูงดให้บริการไปจนถึงช่วงของวันจันทร์นะครับและคาดการณ์ว่าไต้ฝุ่นไห่เฉินจะพาดผ่านเกาะคิวชูด้วยความเร็วลม หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและจากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริของญี่ปุ่นแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นไห่เฉินนะครับที่คาดการณ์กันว่ากำลังเคลื่อนตัวและก็จะผ่านพื้นที่ทางด้านเกาะคิวชูในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้นะครับด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับขึ้นไปทางเหนือและก็จะถึงปูซานเกาหลีใต้ราวๆในช่วง แปดนาฬิกาครับซึ่งดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ก็จะติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะมีการคาดการณ์นะครับว่าพายุลูกนี้มีความรุนแรงในหลายทศวรรษครับหลังจากนี้ก็คงจะได้เห็นภาพความเสียหายที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับซึ่งเวลานี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของญี่ปุ่นครับเราจะกลับมาเกาะติดซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไห่เฉินกันอีกครั้งเมื่อมีความคืบหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ